สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ตี้กับพี่บุญมีรถสปอร์ตเท่ๆมาฝากกันค่ะทุกคนกับรถ
ครับผม Toyota 86 GR Sport ครับนี่เลยโหสวยมากครับสวยมาก
<laughs> คันนี้ค่ะทุกคน สวยมากใช้สีสวยมากพี่บุญ
เพิ่งออกจากโชว์รูมมาแล้วก็แวบเข้า Rocket Sound เลยครับ
โอ้โห
ครับรถรุ่นนี้นะครับ
ค่ะ
ติดเครื่องเสียงยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
แวบ
เครื่องเล่นนะครับผมลูกค้าเลือกใช้เนี่ยวิทยุรุ่นใหม่ล่าสุดของ
ค่ะ
Pioneer เลยนะครับ รุ่น DMH Z8550 BT นะครับ ตัว
รุ่นนี้ขนาดกี่นิ้วคะพี่บูล
หน้าจอ 9 นิ้วครับ ใหญ่มากครับใหญ่มหึมามากครับผมใหญ่มาก
โอ้โหโอ้ดูใหญ่มาก <laughs> ค่ะ
แล้วภาพเนี่ยชัดคมชัดทั้งภาพ
ค่ะ
GPS YouTube นะครับโอ้โห
ค่ะ
ดูสบายตามากครับ
ฟังก์ชันครบเลย
ฟังก์ชันครบเลยครับผมรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ
ค่ะ โอ้โห
อีกอย่างคือเล่น YouTube ได้ด้วย
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอดมากนะครับผม
ค่ะ
ถัดมานะครับลำโพงเนี่ยยังเลือกใช้แบรนด์ที่นิยมกันมากคือ
ค่ะ
Micro Precision
โอ้แบรนด์นี้ใครเล่นเครื่องเสียงรถต้องรู้จักเลย
ใช่ นิยมมาก ถ้าพูดถึงแบรนด์นี้เนี่ย โอ้โห ลูกค้านี่แบบ
ค่ะ
อ๋อ รู้จักเลย โอ้โห รู้จักดี
ค่ะ
เสียงดีมากนะครับ ลำโพงเนี่ยเราเลือกใช้ลำโพงเป็น 3 ทางนะครับ ติดตั้งในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่ารถรุ่นนี้รองรับลำโพง 3 ทางเลย
โอ้โหดีเลยก็
เสียงกลางด้านบนแดชบอร์ดตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อ
tweeter ใช่ นี่เลยครับ
ใครเอารถรุ่นนี้มาแนะนำคู่หน้าได้เปลี่ยน3ทางแยกมิติเสียงดีๆไปเลยเพราะเขาตำแหน่งสามารถติดตั้งได้อยู่แล้วนะ
ใช่ ใช่ครับผม ส่วนลำโพงขนาด 6.5 นิ้วนะครับ
ค่ะ
เราใส่ช่องเดิมแผงประตู
อ๋อ
นะครับ
ค่ะบริเวณด้านข้าง
ช่องเดิมๆไม่ได้บิ้วเลยครับ คุณภรรยาเนี่ยไม่รู้ว่าไปติดเครื่องเสียงมา ทุกอย่างสเปคเดิมหมดนะครับ
<laughs>
อันนี้ปลอดภัยครับผมนะครับ
ค่ะ ที่เพิ่มเติมคือเสียงที่ไพเราะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือคุณภรรยาในนั่งบนรถปั๊บเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงนี่เพลิดเพลินฟังสบาย
<laughs>
และถัดมานะครับลำโพงหลังเราใช้ลำโพงขนาด
ค่ะ
4 นิ้วนะครับ อยู่ในช่องเดิมเลยนะครับ
ค่ะก็คือบริเวณด้านข้างผู้นั่งทางด้านหลังทางด้านซ้ายแล้วก็ขวาใช่ไหมคะโอเค
ใช่ครับด้านข้างด้านหลังนี้นะครับผมและที่สำคัญนะครับคุณตี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
รถคันนี้
ค่ะ
ยังคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยในการขับขี่
อ๋อ
ยังมีกล้องบันทึกหน้าและหลังของ Digital Research ด้วยอีกตัวหนึ่ง
อ๋อก็คือติดตั้งกล้องบันทึกทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยรุ่นอะไรคะพี่บูล
ใช่ครับผมใช่ครับ UHD 8950 BT ครับ
รุ่นนี้ดียังไงคะพี่บูล
รุ่นนี้เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งคือหน้าจอขนาด .5 นิ้ว
ค่ะ
ภาพคมชัด 2K เลยนะครับ
ก็คือขับรถไปไหนกลางวันกลางคืนมองเห็นทะเบียนมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
เห็นชัดครับผมใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ข้อดีสำคัญคือการบันทึกการ save memory เนี่ยสามารถโหลดแอปลงมือถือเราได้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โยนเข้า Facebook
อ๋อ
Line แอดหรือว่า Line ของคนสนิทหรือคนรู้จักได้เลยนะครับผม
การใช้งานสะดวกมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
เวลาคุณลูกค้าเนี่ยขับรถไปไหนเกิดเหตุการณ์ที่ต้องการใช้ไฟล์นั้นอย่างเร่งด่วนก็สามารถดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในโทรศัพท์แล้วก็ใช้เป็นหลักฐานได้ง่ายๆเลย
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วคันนี้มีเพิ่มเติมอะไรไหมคะพี่บุญ
นอกจากนี้นะครับ
ค่ะ
มีกล้องบันทึกหน้ากล้องหลังแล้ว ยังมีความปลอดภัยในเรื่องของกล้องถอยหลังด้วย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ย
อ๋อค่ะ
จะเห็นภาพมีวัตถุอยู่ข้างหลังไหมเนี่ยภาพคมชัดมากนะครับ
อืม อืม
ตัวนี้เราใช้ของ Digital Research รุ่น 88 HD นะครับ
อ
โหืภาพคมชัดสวย
ม
นะครับผม
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่สำคัญนะคะทุกคนที่เวลาเราถอยหลังบางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเราจะได้ดูได้ชัด่เจนก่อนว่าด้านหลังรถเราเนี่ยไม่มีอะไรแน่นอนก่อนการถอยรถค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความบันเทิงในรถสปอร์ตเท่ๆ
ใช่ครับ ใช ใช่ครับ สปอร์ตครับผม 86 GR ครับสปอร์ตเท่ๆมาก
ค่ะ สีก็เท่มากด้วย
ใช่ครับผมสีสวยจัดจ้านมากกับต้อนรับลมหนาวเลยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับใครนะคะที่มองหาระบบชุดเครื่องเสียงอย่างรถคันนี้เองนะคะที่คุณลูกค้าเนี่ย
ครับผม
เน้นติดตั้งในช่องเดิมๆงานเรียบๆแต่ว่าเน้นสินค้าที่มีคุณภาพมากๆใช่ไหมพี่บูล
ใช่เกรดพรีเมียมเลยเราจัดให้นะครับ
ก็หากคุณลูกค้ามีความต้องการยังไงก็สามารถบอกเราเข้ามาได้นะคะเราก็จะมีทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะอย่างนี้เลยคุณบุญของเรา <laughs> คอยให้บริการทุกๆคนค่ะตั้งแต่วัน
ครับผม เปิดทุกวันครับตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่มครับผม
ค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะที่เบอร์
และที่เบอร์ 027929999 ครับ
ค่ะหรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook และก็ Sound Thailand Line @Sound แล้วก็ Sound แล้วก็ YouTube แล้วก็ Sound Channel คลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้เรานิดนึงนะคะมีอะไรดีๆเรามาฝากใหม่วันนี้ไปก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ